โอเค เรียบร้อยจ้า วันนี้ ผมมาถ่าย Billboard ที่ Emquartier และ Emporium ที่นี่เป็นที่ที่สองอะนะครับ ก็วันนี้ผมใส่เสื้อพีดีนะมาด้วย <laughs> พอดีจริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปกันที่นู่นกันต่อเนาะที่ไอสยามนะครับ ก็วันนี้เขามีไอตรงที่นั่นนะครับเขามีจัด photo นะครับเขาจัด photo booth นะครับ ที่วันเกิดของเหมยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็จะไปที่ยูเนียนมอลล์นะครับ ก็จะไปถ่าย two shot นะครับ กับพี่ดีนะกันเอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ มาวันนี้ผมมาอยู่กันที่ร้าน Bake a wish สาขาสยามสแควร์วันนะครับ ในชั้น LG วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากที่วันนี้จะมาทานโกโก้ <laughs> พูดอะไรเนี่ยวันนี้ไม่ใช่หรอกวันนี้ผมมาเดี๋ยวนี้วันนี้วันเกิดเหมยเองอาช่างมาเถอะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ได้พาไปดูกันนะครับ นี่ก็คือร้าน Bake a wish นะครับ ก็คือตรงนี้เขาจัดตรงที่สยามสแควร์จัดที่ดีด้วยอ้าวสวยนะ ผมยอมรับว่าสวยจริงตกแต่งโอเคดีนะ ไม่ได้แย่อะไรหันหน้าร้านก็พาทานหน้าร้านนี่อย่างสวยงามเองด้วย มีโต๊ะในแต่ละตัวเองด้วยนะครับ ก็คิงเลยพอดีเลย เดี๋ยวถึงกันนั้นก็ได้ไปถ่าย two shot กับเปิดดีไหม <laughs> นั่นดูการประดับของอันนี้สิครับ สวยนะ สวยจริง มาพูดทันไม่ขาดคำหิวน้ำเสียละ เอาไหนนะ ดูจากความน่ารักของเหมยสิครับ น่ารักน่ารักดี ผมนี่ชอบนี่เลย <laughs> ภาพนี้น่ารักมากเลย โอ้โห ตาตกเลย <laughs> โดนตกจากเหมยเลยจ้ะ <laughs> อันนี้ก็คือตรงฝั่งตัวที่ข้างหน้าก็จะเห็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลยผมทาน double choc นะครับ สวยดีนะ โอ้โห แล้ววิปครีมดูแบบจัดเต็มเลยนะ น่าทานดีนะครับสำหรับในอันนี้ ตัวผมคิดว่าน่าทานดีนะสำหรับในนี้ <laughs> ความน่ารักของเหมยก็ยังมีอยู่จ้ะเนี่ย ผมมานั่งตรงเนี้ย ก็ นี่เลย ทานก่อนนะ เอาแล้วนะก็ได้มาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทานในอันที่6อ่ะ จะเดินทางกลับแล้วจ้ะ ผมนี่ตอนนี้เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ น่าจะไปแล้วครับ
จริงๆตัวนี้ลงคอได้นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของผิวกระชับแล้วก็ที่สำคัญคือบางทีแบบหลายๆคนมีปัญหาในเรื่องของ
ไป โอเคครับ
ที่บริเวณลำคอเนี่ยอาจจะแบบ
ไปกันเถอะ
มีริ้วรอยหรือริ้วรอย
เอาละครับ
หย่อนยานนิดนึงก็อาจจะใช้ตัวนี้ในการนวดบ่อยๆก็ได้นะคะก็จะช่วยได้อีก
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยว ไปที่ยูเนียนมอลล์ต่อเลยครับบาย
step หนึ่ง
ส่วนผมก็เดินทางไปแล้วครับเจอกันครั้งหน้า